สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะมาแล้วค่ะตามธรรมเนียมเลยนะคะแอดวานก็จะไปดูว่าทางจีนนั้นเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะกับละครที่พวกเราดูกันบ้างนะคะตอนนี้แอดวานก็ติดตามเรื่องหิมะเจ็ดรัตติกาลรักไร้กาลเวลานะคะเพื่อนๆอยากดูเป็นเพื่อนกันกับแอดวานก็ไปดูได้ที่ไอชีอีนะคะชื่อไทยก็เพราะมากๆเลยศัพท์ไทยตัวโตมาพร้อมกับภาคไทยอีกต่างหากนะคะ ดูแล้วสบายๆค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะหวานก็ไปดูคำวิจารณ์จากในโซฮูมาค่ะสำหรับอันแรกนะคะก็จะเป็นการชื่นชมเนาะว่าเป็นละครแนวยุทธภพนะคะผู้กล้าหาญในหัวใจของชาวจีนเลยนะคะคือคำว่าในหัวใจของชาวจีนก็คือมันมีความคลาสสิกนะคะของในงานต้นฉบับค่ะซึ่งเป็นแนวแบบจอมยุทธอะไรแบบนี้แล้วก็มีเรื่องของการดำเนินชีวิตความรักนะคะของผู้ที่เป็นพระเอกนางเอกแล้วก็ตัวละครที่อยู่รอบข้างที่สำคัญสำคัญนั่นเองนะคะในช่วงที่ on air นะคะก็จะแบบมีความรู้สึกว่าฉากสีสันอะไรต่างๆคือหนุ่มสาวในเรื่องก็มีความสง่างามเลยนะคะแล้วก็ภาพทุกภาพในเฟรมที่ออกมาให้พวกเราเห็นผ่านหน้าจอก็เหมือนกับมันมีความคลาสสิกอ่ะมันเป็นเหมือนภาพวาดเลยนะคะแต่ถามว่าในบางครั้งดูหลอกๆไหมเออมันก็มีนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ว่ารับได้เนาะบางทีก็ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่เขาวิจารณ์กันในแง่ลบบ้างแต่อันนี้เรามาแง่บวกก่อนละกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ได้รับคำชมว่าโอ้ภาพสวยมากๆแล้วก็พระเอกนางเอกนะคะสวยหล่อแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความงดงามของการเล่าเรื่องนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวของแม่นางเฉียจือเย่ซึ่งรับบทโดยคุณหลี่ซินค่ะเป็นปรมาจารย์แห่งหุบเขายานะคะแล้วก็ฮัวจ้านป่ายพระเอกคือเจิ้งซุนซีค่ะซึ่งเป็นนักดาบนะคะที่มีฝีมือมากๆแห่งติงเจี้ยนเก๋อนั่นเองก็ต้องมาแสวงหานะคะยารักษาโรควิของล้ำค่าวิเศษเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะในด้านของหัวใจกับทางด้านของฉูจือเย่อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายนะคะชื่อเดียวกันเนี่ยแหละค่ะของคุณฉางเย่นะคะก็มีชื่อเสียงมากเลยนะคะเป็น ไอ พี ที่มีคนเข้าไปอ่านเยอะมากๆค่ะผลิตร่วมกันนะคะกับทางด้านของ Syndicate Film and Television นะคะมีโจกูมีเดียแล้วก็ ไอ ชี อี ด้วยนะคะภายใต้การดูแลของฮั่วเจ๋อเคอร์ทันนะคะซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นมีกลุ่มของเอ่อกลุ่มของผู้กำกับนะคะใช้ถึงสามท่านด้วยกันนะคะเป็นชุดเดียวกันกับที่หัวหน้าทีมจากไอ้นั่นนะคะไอ้ หอดอกบัวรายมงคลนะคะส่วนหัวหน้าโปรดิวเซอร์เป็นคุณเจียงลู่เหยียนนะคะแล้วก็มีคุณซูลี่ด้วยก็ทำงานร่วมกันเพื่อละครที่ยอดเยี่ยมมาหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นป่าท้อสิบลี้นะคะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องอะเรียกได้ว่าเป็นทีมการันตีแบบเหรียญทองมาเลยกล่องเยอะมากๆนะคะแล้วก็ยอดจองเนาะบนแพลตฟอร์มของ ไอชี อี เรื่องนี้ก็เกินสองล้านนะคะก็ถือได้ว่าเออแบบประสบความสำเร็จอะมีคนรอชมเยอะ มีการค้นหาขึ้น Hot Search ของทาง ไอชีอี ด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเขาเรียกว่า On Air เนี่ยก็ได้รับความนิยมนะคะ เรตติ้งก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของทางแพลตฟอร์ม ไอชีอี ตั้งแต่วันแรกกันเลย แล้วก็ขึ้น Database นะคะ ไปที่เมาเหยียนด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่ามีความนิยมนะคะ มากที่สุดบนอินเทอร์เน็ตในคืนที่แบบ on air เนาะ ก็คือเมื่อคืนวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับเรื่องนี้เนาะ ก็พอเอ่อเริ่มต้นขึ้นมานะคะ ก็ซีรีส์เริ่มต้นด้วยเหมือนกับเป็นความฝันฉากของชูจือเย่นะคะ แล้วก็ในคืนอันมืดมน แล้วก็มีถ้ำน้ำแข็ง มีหญิงสาวในชุดสีม่วงกรีดร้องด้วยความสิ้นหวังออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ ก็มีฉากของฮัวจ้านปาย แล้วก็ทางด้านพี่ชายของเขาชูชงหัวนะคะ ดวลกันภายใต้หิมะ โอ้โหค่ะ สนุกมากเลย หิมะตกหนักนะคะ แล้วก็ทั้งคู่ก็เหมือนแบบต้องผ่านชีวิต แล้วก็ความตายก็ต่อสู้ต่อสู้กันหมดเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ถือได้ว่าตื่นเต้นแล้วก็ดูน่าตกใจดีเนาะ เอาละค่ะ ณจุดนี้นะคะ พอได้เห็นภาพแล้วก็มีความสวยงามน่าประทับใจมากเลยนะคะ พระเอกนางเอกได้เข้าฉากร่วมเฟรมกันหรืออะไรแบบนี้ ดาราหลายๆท่านนะคะ ทุกคนก็ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบโอ้ดีเตรียมตัวมาดีนะคะ แล้วก็จิตใจนะคะของของพระเอกฮีโร่เรื่องนี้ แล้วก็นางเอกฮีโร่เรื่องนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีเมตตา มีความรักต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญของของชาวยุทธภพอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งนะคะความคุ้นเคยกันของชูจือเย่แล้วก็ทางด้านของฮัวจ้านป่ายนะคะ ก็คือนางเอกกับพระเอกเนี่ยเริ่มต้นด้วยการขอคำแนะนำทางการแพทย์ แล้วก็มีการรักษาโรคแล้วก็การช่วยชีวิตนั่นเองนะคะ โดยที่ตัวหลักของเรื่องที่จะต้องเอามารักษาก็คือเหมือนกับเป็น ทารกเนาะโมเอ๋อนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นลูกชายของพี่ชูของเขานั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ก็รีบเดินทางมาที่หุบเขายาของนางเอกเนี่ยมาตลอดเลยนะคะ ทีนี้ค่ะในช่วงของเวลาเที่ยงคืนของวันส่งท้ายปีเก่าตามกฎของหุบเขาแล้วนะคะ ทางด้านของ นางเอกเนี่ยค่ะก็คือจะสั่งให้ปิดประตูหุบเขาในช่วงกลางคืนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทาง ฮัวจ้านป่ายเองนะคะ ก็ก็มีการฝากกฎอะไรขึ้นมาด้วยนะคะเพราะว่าการช่วยชีวิตแบบเออโมเอ๋ออะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนั่นเองค่ะ เขาก็ฝ่าออกมาเลยนะคะ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็พูดอย่างสุภาพนะ ก็ทำตัวอย่างสุภาพอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งในจุดของการพบกันครั้งแรกเนาะในฉากละครก็มีความแบบรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ทางด้านของนางเอกเองก็ประทับใจพระเอกเนาะที่มีความแบบทุ่มเทมากๆเลยนะคะ ทุ่มเทให้กับการช่วยชีวิตคนความจริงใจนะคะของฮัวจ้านไปอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ทางด้านของชูจือเย่เองนะคะ อีฉากนี้แหละเพื่อนๆ ฉากนี้ก็ทำให้รู้สึกโอ้ยเสียวไส้มากเลยนะคะ คือฉากที่ชูจือเย่นะคะ นางเอกของพวกเรานั้นเสี่ยงชีวิตในการที่โดนโจมตีจากความเย็นค่ะ เพื่อช่วยโมเอ๋อในถ้ำน้ำแข็งนะคะ ซึ่งณจุดนี้เองก็สร้างความประทับใจให้พระเอกมาก แต่ว่าแววมันออกมาแล้วเพื่อนๆแววมันออกว่าโอ้ยนางเอกของพวกเราบอบบางมากขนาดนี้เลยนะคะ ไม่อยากจะพูดประโยคต่อไปแต่ก็โอเคค่ะ คือมันแบบดูดีไปทุกอย่างแต่มันก็บอกอะไรเราๆของพวกเราได้นะคะ ทีนี้ค่ะทางด้านของชูจือเย่แล้วก็ฮัวจ้านป่ายนะคะ คนหนึ่งทำงานหนักเพื่อความศรัทธาค่ะ อีกคนหนึ่งพร้อมสละชีวิตด้วยความเมตตาของความเป็นหมอนะคะ โอ้ยแต่แล้วค่ะ <laughs> ความรักนะคะของนางเอกแล้วก็พระเอกเนี่ยโอ้ยมองจากละครดูรู้ได้เลยว่ามีพื้นฐานมาจากความเมตตากรุณาและความชอบธรรมมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นแรงดึงดูดพวกเขาสองคนนะเข้ามาหากันค่ะ เรียกได้ว่าจิตวิญญาณปณิธานมีคุณภาพสูงของความเป็นฮีโร่ของเจียงหูนะคะ ยุทธภพมากๆเลย โอ้โห ดูไปก็ยิ้มไปเลยนะคะแอดวาน แต่นี่เป็นคนจีนเขาก็ดูเขาก็มีความคิดคล้ายๆกันเนาะแล้วก็แน่นอนว่านะคะ ผู้ที่ให้ความรักแก่ผู้อื่นก็มักจะได้รับความรักจากผู้อื่นตอบแทนมาเช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับผู้ที่ให้ความเคารพต่อผู้อื่นก็จะได้รับความเคารพกลับมาจากผู้อื่นเสมอเช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกนั้นออกมาในแบบนี้นะคะ ต่างคนก็เป็นสุภาพชนนั่นเองนะคะ ทางด้านของนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ดูทรงแล้วรู้เลยนะคะ ชัดเจนมากค่ะ คุณหลี่ซินแสดงได้ โอ้โหค่ะ character ตีแตกออกมาเลยนะคะ เออเสียสละตัวเองเพื่อช่วยผู้อื่นนะคะ ก็เป็นการกระทำที่มีศีลธรรม แล้วก็รักษาความความอะไรดี ความยุติธรรม ความชอบธรรมให้กับแบบคนของหมู่บ้านของของตัวนางเองด้วยนะคะ ก็เป็นผู้นำที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนฮัวจ้านป่ายนั้นก็รักษาสัญญาของพี่ชายของเขานะคะ แล้วก็ตามหายาเพื่อจะช่วยลูกชายของพี่สุดๆเช่นเดียวกันนะคะ ในในละครนั้นพูดถึงประมาณนี้นั่นแหละค่ะ ซึ่งก็ทำให้เด่นในเรื่องของความศรัทธารักษาสัญญาแล้วก็ศีลธรรมต่างๆ แล้วก็มีความกล้าหาญด้วยความชอบธรรมนะคะ มีเขาเรียกว่าเออความเคลื่อนไหวของพระเอกของพวกเรานั้นก็เป็นอะไรที่เท่ๆไปทั่วทั้งเรื่องเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ทีนี้การพัฒนาโครงเรื่องนะคะ มั่นใจได้เลยว่าในในช่วงของเริ่มต้นนี่ก็จะมีเส้นทางเนาะการพัฒนาความรักที่ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆระหว่างพระเอกกับนางเอกของพวกเรานะคะ ส่วนด้านอื่นๆก็มีนะ คือพระเอกก็ไม่ได้มีแต่คนรัก เดี๋ยวก็มีคนเกลียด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 ขึ้นมาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน <laughs> โอ้ยแต่แต่นางเอกของพวกเราก็เช่นเดียวกันนะคะ นางเอกนี้มีปมชีวิตแล้วก็มีความลับค่อนข้างเยอะแล้วก็เกี่ยวข้องกับนิกายปีศาจโคตรๆเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านของตำหนักหยวนอี้จากคุนลุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าดีอืมดูแล้วทางจีนนะคะ ในใน episode เนี้ยคือเขาก็บอกว่าดีทั้งนั้นเลย อันนี้มาจากโซฮูนะเพื่อนๆ ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ <laughs> เอ๊ะยังไง ดีหมดเลย ดีหมดเลยนะคะ ทีนี้ต่อมาก็จะมีฉากที่เขาบอกว่า ฉากทางด้านของหัวจันป่ายนั้นถูกล้อมกรอบคือถูกวางแผนโดยนิกายปีศาจเนาะหยวนอี้กงอะค่ะจากนั้นก็เลยเหมือนกับว่าติดกับดักเออติดกับดักแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดนะคะพวกเหล่าประชาชนสาธารณชนแบบเข้าใจหัวจันป่ายผิดแต่ว่าชูจือเย่เองเนี่ยก็เดี๋ยวจะช่วยค่ะช่วยทำเคลียร์คัดเรื่องราวที่มันเป็นสีเทาๆดำๆให้กับหัวจันป่ายนะคะแล้วก็ทำให้ทั้งคู่ก็มีความไว้วางใจนะคะเชื่อมั่นในกันและกันอะไรประมาณนี้แหละค่ะดังนั้นแล้วนะคะเรื่องราวโอ้ยความรักความโรแมนติกไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเดี๋ยวกำลังจะมาเพื่อนๆ แต่มันก็จะมาพร้อมๆกับความสั่นๆนะคะสั่นๆของหัวใจเพราะมันมีตัวละครบางตัวที่ก็พร้อมที่จะพร้อมที่จะทำให้เรื่องราวมันเฉไฉได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีภาพที่สวยงามนะคะอารมณ์ของละครดำเนินไปเหมือนกับมันมีความเหมือนสายน้ำเนาะสายน้ำที่มันเลื่อนไหลแล้วก็มีเหมือนเป็นบทกวีอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะก็เอ่อเราได้เห็นน้ำแข็งบรรยากาศแบบหนาวๆแล้วก็หิมะที่ปลิวไปเป็นระยะทางน่าจะหลายร้อยลี้แต่จริงๆแล้วเขาก็ใช้ ซี จี แหละเพื่อนๆก็เป็นฉากสีเขียวไว้ก่อนปะแต่ว่าบางฉากก็เป็นที่จริงใช่ไหมเขายกกองถ่ายไปที่แบบช่วงหิมะแรกๆเลยที่ซินเจียงกันด้วยนะคะก็เห็นว่ามีสถานที่สวยๆให้พวกเราดูกันที่เป็นฉากอย่างแท้จริงด้วยนะคะเอาล่ะค่ะสำหรับคุณหลี่ซินเองนะคะร่างกายบอบบางนะคะดูสวยงามนะคะเออแล้วก็เออเหล่าพระเอกแล้วก็พระรองทั้งหลายนะคะเตรียมตัวมาดีมากแล้วก็นางรองแล้วก็ตัวโกงของเรื่องก็สวยมากๆเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนบทตัวโกงนิดหน่อยหรือเปล่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวภาพลักษณ์เสียเนาะเดี๋ยวน้องเขามาแน่ในเรื่องอื่นๆนะคะเอาละค่ะก็ดีใจด้วยนะคะที่ก็มีคนให้คอมเมนต์แบบดีๆวิจารณ์ดีๆออกมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะดูเรื่องไหนต่อไปนะคะก็อย่าลืมมากดดูเรื่องหิมะเจ็ดรัตติกาลรักไร้กาลเวลาเป็นเพื่อนกันกับแอดวานก็ได้ค่ะแล้วก็ว่างๆก็เข้ามาเมาท์มอยกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ